ในฐานะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของคนไม่ว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วมีลูกมีหลานแล้ว
ค่ะ
โดยภาพรวมแล้วแม่มองว่าการที่จะเปิดประเทศหากันนี่แม่คิดจั่งใด
แม่คิดว่า คันมันเปิดหากันได้มันก็ดี หมายความว่ามันไปง่ายมาง่ายแม่ว่ามันก็บ่ได้เสียเงิน
ครับ ครับ
คันมันปล่อยแบบเสรีภาพ
อืม
จ้ะ
ในด้านที่แม่ย้านเด้บัดนี้
แม่ย้านบักว่านี่ โอ้ มันก็มาหาเรานี่มันแบบเกิดว่าความว่า หนึ่ง ยาเสพติดก็สิหลาย การลักกัน ลักรถลักลานี่ก็สิหลาย แม่ว่า
อืม
คันมันเป็นไปได้เดะนี่
เรื่องยาเสพติดนี่มันเป็นเรื่องที่หนักกว่าการเฝ้าระวังนี่จะลำบากถ้าเกิดการเพราะว่ามัน
มันหลั่งไหลเข้ามาง่ายบ่
ค่ะถูกค่ะจะหลั่งไหลเข้ามาง่ายแล้วหลายๆมุมยิ่งเข้ายิ่งเราเปิดมากตัวนี้มันก็จะตามมาด้วยและที่สำคัญคือการค้าประเวณี
อืมเป็นจั่งใดครับพี่เรื่องนี้
เพราะว่าอันดับหนึ่งเลยค่ะพูดถึงอันดับหนึ่งมากกว่ายาเสพติดด้วยนะถ้าชายแดน
อืม
ที่มาเป็นแรงงานน้อยมาก หมายความว่าถ้ามาทำแรงงานโดยสุจริตเนี่ยจะน้อยมาก
มาเป็นลูกจ้างตามโรงงานตามหยังนี่
น้อยน้อย
อืม
น้อยเลยเพราะว่าส่วนใหญ่นี่ พวกไม่ยิ่งแต่อยู่ไว้ประมาณใน ก็อยู่ช่วงประมาณ ต่ำกว่า15ค่ะต่ำกว่า15อัพขึ้นไปจนถึงก็20กว่าเขาไม่มุ่งมาขายแรงงาน
ครับ
เพราะขายแรงงานมันได้น้อย พูดถึงนะ
แสดงว่าธุรกิจกลางคืน
แล้วก็
เขาสิเห็นพี่น้องข้ามชาติหลายเลย
เยอะ เยอะเยอะนี่หมดละกระจายไปหมดเลยนี่เขาแทรกซึมเข้าไปในตัวเมืองอำเภอไอจังหวัดใหญ่ๆตามทุกคาราโอเกะก็จะผุดขึ้นเยอะๆนี่คือความส่วนความ
ผลของการเปิดเสรี สินค้า การให้บริการ การลงทุน แรงงานฝีมือ สิเกิดการเคลื่อนย้ายเข้ามาหลายขึ้นของแรงงานในภูมิภาคอาเซียน ถึงสิมีการจำกัดบางวิชาชีพเฉพาะทาง แต่แรงงานทั่วไปก็สิเข้ามาในเมืองใหญ่ที่เจริญหลายขึ้น ซึ่งสิมีผลกระทบต่อแรงงานคนไทยในประเทศ เป็นสิ่งที่คนในบ้านเฮาต้องเข้าใจและเตรียมตัวรับมือ
คนของเรานี่ต้องตื่นตัว
อืม
แต่พวกเราจะเห็นนะคะว่าในความตื่นตัวของคนไทยเนี่ยไม่ต้องกับคนระดับผู้ใช้แรงงานทั่วไป ในระดับคนที่มีความรู้ก็การที่ตระหนักเนี่ยมันยังน้อยมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือกำลังมองนะคะว่าต่อไปเราพวกเราหรือคนไทยอาจจะลำบาก
ครับ
น่าจะนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นในต้องเรียกว่าในทุกการประชาสัมพันธ์เนี่ยมันต้องให้ความรู้กับคนไทยมากกว่านี้นะคะเพื่อให้คนตื่นตัวแล้วก็รองรับ
ครับ
ตอนนี้ต่างด้าวมาในก็เรียกว่าตำแหน่งต้องเป็นกรรมกรใช่ไหมคะถ้าเป็นหลังพวก3-4สัญชาติแถวนี้มาในตำแหน่งกรรมกร
ใช่ครับ ครับ
แต่ต่อไปอาจจะไม่ใช่ละนะคะเพราะตอนนี้เราบล็อกให้เขาอยู่แค่กรรมกร
อืม ครับ
แต่ต่อไปเนี่ย คนเหล่านี้จะมาในตำแหน่งที่สูงขึ้น ถึงณตอนนั้นนะคนไทย
อืม
อาจจะต้องโดนแย่งงาน หรือไม่เราก็ต้องผ่องถ่ายตัวเองไปที่อื่น
อืม
นะต่อไปเรื่องภาษานี่จะเป็นสิ่งที่จำเป็น
ครับ
นี่อย่างช่วงอาทิตย์นี้วันที่ 12 ถึง 14 เนี่ยจะมี บุคลากรของเราไปอบรมอยู่ที่กรุงเทพเพื่อรองรับกิจกรรมนี้นะคะแล้วก็จะมีการพาไปดูงาน
ครับ ครับ
อย่างน้อยที่สิงคโปร์ให้เขารู้ว่าในประเทศที่เขาเจริญทางด้าน เทคโนโลยีเนี่ยเขาทำงานกันยังไง
ครับ
ทีนี้ในส่วนของแรงงานจริงๆหลักๆที่เขาต้องมีคือก็ต้องมีฝีมือ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนน่าจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องฝึกอบรม ต้องเรื่องฝีมือต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเพราะต่อไปมันจะต้องมีการแข่งขันกันเองนะคะมันคนอื่นที่ดีกว่าก็อาจจะมาแย่งงานเราอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
และอีกส่วนหนึ่งที่จำเป็นแน่นอนก็คือเรื่องภาษาเหมือนกัน
ครับ
ที่การให้ภาษากับทางแรงงานเนี่ยค่อนข้างลำบากสักหน่อย
ครับ
มันต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะมันยาวก็ไม่ได้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนก็ไม่ค่อยสนใจหลักสูตรที่มันยาวเกินไป
ครับ
ก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาคิดไม่ถึงนะคะว่าต่อไปคือตอนนี้ทุกคนมองภาพไม่ออกว่าอีก
มันจะเกิดอะไรขึ้น
มันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง
เหลือเวลาอีกแค่4 ปี แต่การให้ความรู้สร้างความเข้าใจความชัดเจนถึงผลกระทบเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องนี้ยังบ่ได้มีความคืบหน้าเท่าใดชาวบ้านอำเภอท่าบ่ออำเภอศรีเชียงใหม่ที่เป็นเขตติดต่อกับประเทศลาวเพิ่นฝากถามครับ
ก็บ่รู้ว่าสิมีมาอีหลีบ่คืออย่างเพิ่นว่าจะมีรถไฟ ความเร็วสูงแล้วก็มี สะพานขึ้นมาอีกแล้วก็มีท่าเทียบเรือจุดผ่อนปรนอิหยังซี้นะครับ
มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น
ใน นี่มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น บัดนี้ ก็บ่รู้ว่า <laughs> มันจะเกิดขึ้นในจุดตรงนั้นอีหลีบ่บัดนี้ถ้าว่าเพิ่นเฮ็ดนี่
ครับ
ขึ้นมาอีหลีนี่ทั้งรถไฟทั้ง สะพานทั้งหยังเนี่ย คนฝั่งพู้นนี่เพิ่นจะเข้ามาหาเรานี่หลายบ่ และ เพิ่นจะเข้ามาเฮ็ดหยัง
อืม
เออ ก็บ่รู้ <laughs>
นี่คือคำถามทั้งสิ้นเลย
ก็บ่รู้คือกันว่าเพิ่นจะเข้ามาหาเราเพิ่นจะมาค้าขายบ่หรือเพิ่นจะมาแย่งงานพวกผมหรือเพิ่นจะซื้อ
ครับ เนี่ย
สินค้าเกษตร กลับไป หรือเพิ่นจะเอาของเพิ่นมาขายทับราคาของเรา นี่ผมยังบ่เข้าใจตรงนี้บัดนี้เกี่ยวกับ ว่าพวกผมอยู่พื้นที่ในติดชายแดนแบบนี้นี่ ถ้า มันมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนี่ พวกผม จะ <laughs> คือเว้าง่ายๆว่าเฮ็ดงานยากนะครับ ไปมาก็ยากขั้นตอนมันจะเป็นจั่งใดอีกหั้นนะ บัดนี้เพิ่นจะใช้ กฎหมายอิหยังเข้ามาในเขต พวกผมบ่
พื้นที่นี่บ่
ครับกฎหมายอิหยังเข้ามามันก็สิยากขึ้นบ่
อืม
บ่แม่นว่าจะค้าขายกันได้เลย
อืม
คันมีของเหล่านี้ขึ้นมานี่มันก็ต้องมีภาษีมีอิหยังเข้ามาอีกพวกผมจะได้รับผลกระทบบ่
อื
หลักสูตรการเรียนการสอนได้ถูกปรับปรุงให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของสังคมที่กำลังสิเกิดขึ้น เพื่อให้คนในประเทศเตรียมตัวรับมือกับเรื่องนี้ได้
ส่วนที่โดยเฉพาะตัวที่เป็นของอาเซียนเนี่ย
ครับ
ความสำคัญก็คืออยู่ที่เรื่องของภาษาที่เราจะพัฒนาสำหรับคนที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยหรือคนที่เป็นบุคคลทั่วไปในภาคอีสานก็แล้วแต่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็เรื่องภาษาเนี่ยก็ต้องเป็นนะฮะนะครับ
โดยทั่วไปสมัยก่อนคือนักศึกษาที่มาเรียนที่มขก็ต้องเรียนภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ
เป็นภาษาพื้นฐาน
ใช่ครับ
คราวนี้พอรองรับอาเซียนเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยอาจารย์ปรับยังไงฮะ
ภาษาในชีวิตประจำวันคือนักศึกษาที่เขาเรียนภาษาทางวิชาการกับภาษาในชีวิตประจำวันเนี่ยมันแตกต่างกันพอสมควรนะครับภาษาในชีวิตประจำวันเนี่ยมันต้องเกิดจากการที่เขาได้ใช้ครับมหาวิทยาลัยก็ต้องปรับตัวในเรื่องของการสร้างบรรยากาศที่จะทำให้เขาได้ใช้นะครับแล้วในขณะเดียวกันเราก็ต้องไปพัฒนาถึงโรงเรียนด้วยครับที่ว่าก่อนที่เขาจะเข้ามาที่มหาวิทยาลัยเนี่ยจะทำอย่างไรที่เขาจะสามารถที่จะมีภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันเนี่ยที่ดีนะครับที่เข้ามาใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยแล้วก็จะต่อเนื่องไปได้นะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
แนวทางของเราก็คือว่าเราคงต้องช่วยโรงเรียนนะครับ
อืม
ผ่านเรื่องของ IT บ้างผ่านเรื่องของวิธีการเรียนการสอนหรือวิธีการจัดกิจกรรมเรื่องภาษาอังกฤษนะครับนั้นที่วางแผนกันเอาไว้ครับ
อืม ครับ อืม
ทักษะทางภาษาเป็นทักษะที่มันไม่ได้สร้างกันแบบวันสองวันมันไม่เหมือนกับเรียน15ชั่วโมงแล้วจบฮะ
ครับ
นะครับเรียน15ชั่วโมง45ชั่วโมงเป็น1วิชาอย่างเงี้ยนะครับในมหาวิทยาลัยก็เรียนไม่จบเรียน3ปีก็ยังไม่ได้เลยครับถ้าบรรยากาศมันไม่พาไปครับ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องปรับเรื่องบรรยากาศของการที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน
แล้วในเชิง
แอนกับอามเยาวชนรุ่นใหม่ได้เว้าให้ฟังว่าพวกเขาคิดจังไดกับการมีประชาคมอาเซียน
ในฐานะคนรุ่นใหม่เนาะเป็นคนที่ต้องมีความฝันมีความหวังในชีวิตมีแรงบันดาลใจอยากทำนู่นทำนี่เพื่อชีวิตตัวเองใช่ไหม
ค่ะ
ทุกคนมีวัยรุ่นทุกคนน่าจะมีคราวนี้ กับการที่อาเซียนมันจะเปิดประเทศมาเจอกัน หลายคนมองว่ามันเป็นโอกาส ระหว่างความฝันกับโอกาสตัวเนี้ย มันจะเกื้อประโยชน์กันไหมในมุมมองของแอน
หน
ในชีวิตแอนเนี่ย
ู ว่าจะมีค่ะเพราะหนูเป็นคนที่แบบว่าชอบไปแสวงหาสิ่งที่ใหม่ๆตลอดแบบว่าลองไปทำสักอะไรที่ใหม่ๆบ้าง ในความฝันของหนูก็คือเออหนูอยากจริงๆหนูอยากไปแบบไกลอะยุโรปอเมริกาประมาณเนี้ยแต่
อยากไปเห็นโลกที่กว้างขึ้น
ค่ะแบบว่าแต่ว่าอยู่นี่ค่อยหนูว่าไปใกล้ๆก่อนไหมค่อยไปไกลอะ ก็คือว่ามันมีจะมีโอกาสให้เราที่ไปใกล้ๆที่แบบว่าสิงคโปร์ประมาณนี้ไทยแลนด์มาเลเซียบรูไนประมาณเนี้ย
เออ
ได้ง่ายกว่ามันเป็นที่สิ่งที่ดีอยู่สำหรับชีวิตหนูอะ
อย่างน้อยตอนนี้ก็ขยับมาหนึ่ง step แล้ว
ค่ะ <laughs> step แรก
ใช่ไหม แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอาเซียนเป็นอาจจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับแอนเลย
ใช่ค่ะ
ที่จะไป เดินทางไปเรื่อยๆอ่ะสำหรับอาร์มล่ะ
ครับ
ความฝันของเรากับโอกาสบนอาเซียน
ก็ถ้าเปิดอาเซียน ก็ถ้ามีงานดีๆทำ ถ้าพูดภาษาได้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะ
ครับ คนรุ่นใหม่เยาวชนคนรุ่นใหม่ในอาเซียนจะอยู่ร่วมกันยังไงอย่างเป็นเพื่อนและมีความสุขลองพูดเป็นภาษาอังกฤษในมุมมองแอน
ลองพูดก่อน
Yes.
<coughs> Hello everybody. Today I will talk to you about what I think about ASEAN today. Uh-huh. As we know, Asia will become one, but everything, maybe everyone can think that it's very difficult to become one. Uh-huh. I think if we want to be happy and very funny time, we should think like that, that when we in is we are home.
อธิบายแนวคิด
ก็คือว่าเมื่อกี้หนูพูดว่า ตอนนี้แอร์คิดว่าทุกคนจะคิดว่าความแบบร่วมแบบอยู่ด้วยกันของประเทศในเอเชียนะมันจะยาก แต่ว่า ถ้าเราอยากแบบว่าอยากมีชีวิตอยากมีความสุขแล้วสนุกสนานอ่ะเราควรคิดว่าถ้า เวลาที่เราอยู่ในเอเชียแม้แต่อยู่ประเทศไหน เราก็ควรคิดว่าเรากำลังอยู่บ้าน
วันหนึ่งเราต้องมาเรียนหนังสือกับนักศึกษาต่างชาติใช่ไหมเขาเรียนภาษาอังกฤษมาประมาณ6 ปีใช่ไหมช่วงมัธยม
ใช่
เขามาถึงเนี่ย เขาพูดจารู้เรื่องเลย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เราเห็นแล้วเนี่ยเราก็เรียนมานานเหมือนกันแล้ว
ครับ
ทำไมเราพูดไม่ได้เหมือนเขา
เราอาจจะไม่ได้ใส่ใจอะไรอย่างงี้ครับตอนเด็กๆก็ไม่คิดว่ามันจะสำคัญอะไรอย่างงี้นะครับ
This is a cat เราก็ This is a cat
ครับ
แล้วทำไมแอนเรียน6 ปีเหมือนกันแต่แอนทำไมพูดได้ฟังได้เขียนได้
ก็น่าจะพ่ออยู่บ้านเขาเน้นไปด้านศึกษาภาษาต่างประเทศค่ะ
เน้นยังไงคุณแม่ทำยังไงขอเคล็ดลับหน่อยทำไมลูกสาวพูดได้เยอะขนาดนี้แม่ตั้งแต่เราเริ่มเรียนปีแรกอะแม่เขาดูแลเรายังไง
ก็ แม่หนูก็แค่พูดว่ากับหนูว่า หนูเป็นลูกคนโตแล้วค่ะ ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งพ่อแม่ไม่อยู่แล้วหนูต้องดูแลน้องสาวอ่ะ
อ้าวพูดอย่างนี้
คิด ค่ะ
แล้วเราตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษเลย
คือว่าแม่บอกว่า ในชีวิตนี้อ่ะคนเรามันอยู่คนเดียวไม่ได้ หรือว่าเวียดนามก็อยู่เวียดนามคนเดียวไม่ได้ จริงๆก็ต้องไปหาที่อื่น แล้ว ที่เรียกว่าอุปกรณ์ที่ใช้ที่หาที่อื่นดีที่สุดก็คือภาษา
แม่พูด
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆเลย
ค่ะ
จริงๆแล้วแม่พูดภาษาอังกฤษได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
พ่อ
ไม่ได้ค่ะ
ก็คือความรู้เรื่องภาษาอังกฤษของแอนที่แอนพูดได้ตอนนี้มาจากโรงเรียนอย่างเดียวเลยจากคุณครู
ค่ะ ค่ะ
ไปโรงเรียนก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนะเฉพาะในคลาสในห้องเรียนที่เป็นภาษาอังกฤษแค่นั้นที่เราทำได้ขนาดนี้
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ฟังแล้วเป็นไงฟังแล้วเป็นไง
ทางเราก็เขามีความตั้งใจมีความพยายาม
เรานี่คือความจริงที่เกิดขึ้นใช่ไหมจากแค่สังคมวัยรุ่นของเราแค่นี้นั่นแสดงว่า ปัญหาเรื่องการสื่อสารนี่จะเป็นปัญหาสำคัญเลย อามคิด
สำหรับนักท่องเที่ยวเยอรมันผู้นี้เพิ่นวางแผนมาเที่ยวพักผ่อนในเมืองไทย แล้วสิไปเที่ยวลาวต่อ เพิ่นมองอนาคตของภูมิภาคอาเซียนว่า น่าสิดีขึ้นมีโอกาสดีๆตามมามากมายที่ประเทศในอาเซียนจะได้ประโยชน์หลายขึ้น รวมทั้งยักษ์ใหญ่อย่างจีนนำแต่อาเซียนควรเรียนรู้จากยุโรปโดยเฉพาะวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นในกรีซ ซึ่งสั่นสะเทือนทั้งสหภาพยุโรปเลยสิ่งสำคัญเมื่อร่วมมือกันก็ต้องคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมบ่แม่นเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวอย่างเดียว
ท่านผู้ชมครับ ได้ยินได้ฟังแล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ หลายคนเพิ่นมองเห็นโอกาสนะครับเห็นประโยชน์ต่างๆหน้าๆที่สิเกิดขึ้นแต่มีอีกหลายคนครับเพิ่นเป็นห่วงกับปัญหาหลายๆมุมครับที่สิไหลเข้ามาในบ้านเมืองของเฮา จากการที่ได้คุยกับพี่น้องในบ้านเฮานะครับทำให้รู้สึกได้เลยว่าคนไทยเฮายังหูข่าวยังเข้าใจยังเตรียมพร้อมกับเรื่องความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอาเซียนหน่อยครับท่านผู้ชมละครับเข้าใจเรื่องนี้ขนาดใดเตรียมพร้อมขนาดใดครับกับอนาคตใหม่ของอาเซียน และทั้งหมดนี้ครับคือรายการทีวีจออีสานสัปดาห์นี้อย่าลืมนะครับติดตามชมรายการทีวีจออีสานทุกวันเสาร์5 โมงเช้าฮอดเที่ยงใครมีข้อเสนอแนะมีคำติมีคำชมส่งเข้ามาได้เลยครับท่านผู้ชมสามารถชมรายการทีวีจออีสานย้อนหลังในทาง Facebook ของทีวีจออีสานอยู่ดีมีแห้งพบกันใหม่สัปดาห์หน้ามื้อนี้ผมและทีมงานทุกคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ